วันนี้จะมาแจก 3 คอมโบเซต 3 ท่านะคะ ที่เอาไว้กระชับก้นต้นขาแล้วก็หน้าท้อง โดยจะเล่นทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าในวันนั้นเนี่ยจะเวทส่วนไหนในร่างกายก็ตาม แต่ว่า 3 ท่านี้ต้องมา ท่าแรกก็ตามคลิปนี้เลยนะคะ เป็นท่าที่เหมือนกับตอนเรายืดเหยียด child pose นะคะ แต่ว่าจะมีการออกแรงส่งที่ช่วง core body ก็คือหน้าท้องลำตัวของเรานะคะหนิงจะเกร็งหน้าท้องแล้วก็ส่งแรงมาจากกล้ามเนื้อของก้นนะคะ โดยเฉพาะเลยตรงนี้เนี่ยจะได้ทั้ง 3 ส่วนเลยตามที่แจ้งไป จากนั้นนะคะก็ไปต่อกันที่ท่าที่ 2 ท่านี้จะต้องทรงตัวหนักหน่อยนะคะ ใช้หลักการทรงตัวแบบหนักมาก เอาจริงๆเห็นแบบนี้คือเล่นยากมากเลยนะคะ ท่านี้ช่วงที่ทำแรกๆคือหนิงทรงตัวไม่อยู่หงายหลังตลอดนะคะ ก็จะเป็นเหมือน feel แบบอ้าหุบอ้าอุบขาไปเรื่อยๆนะคะ นี่มีหงายหลังด้วยนะ แต่มันต้องเกร็งแกนกลางลำตัวนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถทรงตัวได้เลย มาถึงท่าสุดท้ายกันนะคะ ท่านี้บอกเลยว่ารู้สึกตึงที่หน้าขามากๆนะคะ ท่านี้จริงๆแล้วใช้กล้ามเนื้อหลักๆคือตรงช่วงก้นนะคะ แล้วก็ต้นขา จะเห็นได้ว่าก้นหนิงเนี่ยจริงๆเหมือนจะแบบชนกับเท้าใช่ไหมในมุมกล้อง แต่ว่าความจริงคือไม่ชนนะคะ หนิงเกร็งไว้นะ จังหวะที่ลงไปเนี่ยค่ะ ไม่ได้ลงไปนั่งนะคะ คือลงไปแบบเกือบจะนั่งแล้ว แต่ไม่ถึงกับนั่งแล้วเราก็เด้งตัวกลับขึ้นมาเลยนะคะ คอมโบเซตนี้หนิงเล่น 25 ครั้งต่อเซตนะคะ แล้วก็เล่นทั้งหมด 4 เซต ลองไปทำตามกันดูนะ